ครับผมสวัสดีครับมาพบกันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางจีนภาคเช้านะครับจีนเพิ่งเปิดรอบแรกของสัปดาห์นะครับรบกวนเบาๆไปก่อนนะครับ สำหรับจีนเช้าวันที่หกเดือนสี่ปีในเดือนห้า ปีหกสี่ครับ จีนเปิดเช้า ห้าสี่ศูนย์ ลบครับหนึ่งเจ็ดจีนเป็นหุ้นเดียวที่ทะโลเปิดลบ และยังคงลบอยู่แต่ไม่รู้จะไปบวกหรือเปล่าเพราะจีนกว่าจะปิดสี่โมง สี่โมงครึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ยังลบอยู่ร้อยกว่าจุดนะครับ โอเคผมคิดที่ลบนะครับถ้าไปบวกตัวใครตัวมันนะครับ โอเคครับจีนเช้านี้เด่นสี่ครับ เจาะครับ หนึ่งสี่ สามสี่ เจ็ดสี่ แปดสี่ เก้าสี่ครับ แล้วก็หกสาม ผมว่าน่าจะท้ายสี่ท้ายสามผมว่าส่วนตัวผมนะผมว่าน่าจะท้ายสี่ท้ายสาม ร้อย ส่วนมากสี่มันจะมากับเก้าครับ ร้อยใส่เก้านะครับ เนาะลองพิจารณาดูครับรอบแรกสำหรับอาทิตย์นี้สำหรับจีนนะครับ ก็ดูแนวทางไปก่อนเบาๆครับจากเล่นร้อยก็เหลือสักห้าสิบบาท เล่นห้าสิบบาทก็เหลือสักยี่สิบห้าบาทนะครับ เล่นหนึ่งบาทก็เหลือห้าสิบตังค์อ่าไม่ใช่ครับหยอกครับ <laughs> ห้าสิบตังค์ไม่มีแทงนะครับ <laughs> โอเคครับประมาณนี้ครับสำหรับจีนเช้าเนาะ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปผมนะครับกรุณากดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับแล้วก็ กรณีมีโฆษณาแต่ละคลิปรบกวนอย่ากดข้ามนะครับ ช่วยสนับสนุนกันด้วยนะครับสำหรับจีนเช้าเป็นประกาศนีครับ แล้วเรามาลุ้นกันฮั่งเส็งเช้าไต้หวันและสิงคโปร์ในหุ้นต่อๆไปนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับอย่าลืมนะครับรอบแรกนะครับดูทางนิดๆ